สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ผมจะ มา แนะนำแนวทางในการแก้ไข ทำให้ดีขึ้น นะครับ คือว่าคลิปนี้ เรานำเสื้อไปคว้าน มานะครับ ตรงนี้ มันจะมีแนวทางให้เราแก้ไขอีกหนึ่งจุดนะครับ คือว่าจะมีตรงช่อง port นี้ครับดูนะครับ ช่อง port ต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆ ทุกท่าน ใช้มือลูบดูนะครับ มันจะคมมากนะครับ ตรงนี้มันจะกัด ปากแหวนเราได้นะครับ ทำให้แหวนลูกสูบเราพังเร็วหลวมเร็วนะครับ ให้เราใช้ ตะไบ หรือกระดาษทรายก็ได้นะครับ ขัดลบเหลี่ยมตรงช่อง port ไอดีเสียนะครับ เพื่อไม่ให้ แหวนของเรา เกิดการสึกกร่อนเร็วนะครับ ให้เราลบคมตรงช่อง port นะครับ เนี่ยใช้ อะไรก็ได้ครับ ใช้ตะไบกลมตะไบเหลี่ยมก็ได้ครับ พยายามค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆขัดออกนะครับ เพราะว่าไม่ให้มันคมนะครับ ตอนเราคว้านไม้ใหม่มันจะคมมากนะครับ ให้เรานำตะไบ กระดาษทรายก็ได้ครับ นี่ครับ ช่อง port ต่างๆนะครับ เราใช้ตะไบนะครับ ถูๆนะครับ ถูแล้วก็เอามือลูบดูว่ามันหายคมหรือเปล่านะครับ ตรงนี้สมควรทำอย่างมากนะครับ นี่ครับ ใช้ตะไบนะครับ ใช้ตะไบถูให้ คมมันหายนะครับ ตรงนี้มันจะส่งผลให้อัตราเรารถของเราเร่งดี ขึ้นด้วยนะครับ ครับขัดให้ทุกช่องเลยนะครับใช้ตะไบขัดนะครับ เทคนิค อีกหนึ่งอย่างนะครับ เทคนิคดีๆ ที่ควรทำนะครับบางคนอาจจะไม่เคยทำนะครับ เราขัดนะครับ ลบคมนะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ